ต่อไปจะเป็นการหาเสียงของคณะฉัตรบดินทร์เบอร์สองนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งจับเวลาครับ น้องเมื่อแสดงเสร็จให้ออกทางด้านขวาของเวทีนะครับ
โหล test test โอเคเสียงโอเคน้องได้ยินใช่ไหมครับทุกคนได้ยินใช่ไหมครับ อ่าโอเค ครับสวัสดีนะครับ น้องๆและพี่ๆทุกคน นี่มาผมจะนำเสนอเพลงฉ่อยนะฮะเพิ่งแต่ง นะมาฟังกันเถอะ แต่งเมื่อวานใช่ไหมแต่งเมื่อวานอ่ะนี่พี่จำยังจำไม่ค่อยได้อ่ะขอดูหน่อยแล้วกัน อ่ะเริ่มเลยครับ
เอิงเอิงชะเอิงเงยสวัสดงสวัสดีพี่น้องครับแฟนของแฟนคลับรุ่นเล็กใหญ่ วันนี้จะมาร้องเพลงฉ่อยแนะนำนิดหน่อย ให้จำได้
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จัก ไม่เป็นไรอีกสักพักก็จำได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันข้ามปะเนี่ย
ข้ามอีกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ ยังไม่ได้แนะนำเลย เออ ต่อดิ
เขาน่ะไม่ใช่คนเก่งเออ
พี่เขานะไม่ใช่คนเก่งเน้นที่หา
พึ่งพาได้
พึ่งพาได้ ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
อ๋อ พี่นั้นอัธยาศัยดีกินดีอยู่ดี
อ่ะแล้วมันเกี่ยวตรงไหนอ่ะ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวตรงไหนอ่ะ หมดนี่และจะเป็นคอนเซ็ปต์มาทีละ step ให้เข้าใจ
อันไหนต่อวะ
จะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ก่อนอื่นขอบ่นหน่อยเถอะเออว่าแสดงให้มันเยอะไปทำไมอ่ะ
นี่จะฉ่อยอยู่แล้ว
ถอยฮะถอยถอย ป้าป้าแบบ อ่ะต่อต่อให้น้องนั่งตากแดดนั่งตัวร้อนไม่ได้พักผ่อนลุงนอนมากมาย
ร้อนไหม ไม่ร้อนแหละ
เออได้ไม้ละ
เออดี
อ่ะต่อสิมึงอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ไหนละแดด
อ๋อ ไหนละแดดไม่เห็นมี
อยู่หลังก้อนเมฆนี่ไง
เออ แดดไม่เห็นเห็นแต่เมฆเดี๋ยวป้าเจอมาแงกอะแขกให้โอ้
อะไรต่อวะ
จะแย่งใหม่ทำไม
เออไม่มึงอ่ะ โอเค ชอยมาก็นานมากแล้วชักอยากกินแมวจะทำยังไง
ฮะ กินแมว
แมว
กินแมวเหรอ
พูดอะไรไปอ่ะ เอาละเรามาจบจบกันเลยดีกว่า
กินได้ที่ไหน เออจบจบจบโอเคโอเค
รีบจบเข้าคอนเซ็ปต์ให้ครบทุก step มาตามกันไปโอ้เอชาเอชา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 หน่อยแม่เอ้ย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเข้าคอนเซ็ปต์กันต่อเลยนะครับ
โอเคครับผมเชิญท่านประธานแล้ว
ก็คอนเซปต์ของพี่นะครับ เดี๋ยวเราอะไรกันเลยโอเค คอนเซปต์ของพี่ นี่หรอ ผึ้งครับ เฮ้ยป้าย
เออเออเออดีมากดีมาก
ผึ้งนะครับเป็นตัวแทนของความสามัคคีครับ น้องๆตรงเนี้ยก็เปรียบเสมือนตัวผึ้งตัวน้อยๆที่ต้องคอยรักและสามัคคีกัน พี่ก็จะมาเป็นตัวแทนของน้องๆนะครับ ที่จะมาช่วยให้น้องๆทุกคนรักและก็สามัคคีกัน น้ำน้ำผึ้งเนี่ยก็เปรียบเสมือนชัยชนะของพวกเรา ซึ่งชัยชนะที่หอมหวานเนี่ย มันก็เกิดจากคนคนเดียวไม่ได้ใช่ป่ะครับ พี่ก็เลยจะมาขอคะแนนเสียงจากน้องๆให้ช่วยโหวตพี่นิดนึงนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งผึ้งรู้ไหมผึ้งอะไร พึ่งพาครับ เฮ้ย
เฮ้ยพึ่งพาเฮ้ย เออทำงานกันหน่อย
เออชาวปูนะไอ้พวกนี้ พึ่งพานะครับ น้องกับพี่เนี่ยจะอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกัน แน่นอน มีปัญหาอะไรบอกพี่ได้ห้าสี่หนึ่งสามไปได้เลย โอเคครับ
อะไร
โอ้ไม่มีแล้วครับ ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงที่เหลือนะครับ ยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เหลือเวลามาสามสิบวินาทีแล้วนะครับ
งงไหมงงไหม จบแล้ว ขอบคุณครับ
คณะฉัตรบดินทร์เบอร์สองใช้เวลาไปแปดนาทีห้าวินาทีนะครับ